ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วาเรฟนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็เราได้เข้ามาอยู่ในเกม มายครับ นะครับผม เราจะมาทำการสร้างบ้านนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝาก ฝากแบบคอมเมนต์นะครับผม หรือว่าฝากแบบ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ดูสตรีมแล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ผมจะได้มีกำลังใจทำสตรีมให้ ทุกๆคนได้ดูนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็ มาเลือกของที่เราจะทำมันเลยดีกว่า เลือกตัวนี้นะครับ แล้วก็ ก็ประมาณนี้นะครับ เราได้พื้นที่ที่เราจะ สร้างนะครับผม ก็ประมาณนี้ ขอติดตรงนี้นิดนึงนะ ปั๊บ ไม่ได้เล่นนานนะครับ ก็ จะเป็นเพี้ยนหน่อยนะครับ จะไม่ค่อยคล่องสักเท่าไหร่นะครับผม นั่น โฆษณามันชอบเข้านะครับ ก็ ฝากขออภัยด้วยนะครับ มันเป็นเกมที่แบบ อืม พอถ้าเปิดเน็ตก็ มันต้องเปิดเน็ตไง มันต้องสตรีมนะครับ มันโฆษณาเนี่ยต้องเข้านะครับผม ไม่ต้องหลังใหญ่มาก ก็ อันนี้จะทำเทสให้แบบ ให้ทุกคนได้ดูกันเฉยๆนะครับ ยาวมาสักนิดหนึ่งนะครับ ปั๊บปั๊บ ผมไม่ค่อยเซียนเลยอะ ไม่ได้เล่นนานนะครับ ก็เลยไม่ค่อยเซียนสักเท่าไหร่นะเพื่อ มันตรงกันไหมอ๋อตรงโอเค โอเค ได้ฉากพอดี มา ปับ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  เราจะไม่ทำสูงมากนะครับ เอาหายนะ ค่อนข้างสะดุดนิดนึงนะครับ อ๋อตะเลิด ใครไม่ทันได้เข้ามาดูนะครับผม ไม่ไม่ทัน ได้เข้ามาดูตอนสตรีมนะครับไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะครับ ก็ดูย้อนหลังได้นะครับผม ดูย้อนหลังได้นะครับ ก็เข้ามาเป็นกำลังใจเข้ามากดติดตามกัน เข้ามากดติดตามกันได้นะครับผมก็ ฝากฝากกันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปให้ดูนะครับ โคตรเฟี้ยวอ่ะ <laughs> มันเป็นอะไรครับเนี่ย ค่อนข้างไม่สวยเลยอะ ติดผิดต้องเอาเป็นบล็อกนี้ นี่ อุ้ย อุ้ย อ๋อ อย่างนี้ไหม ดูคือหน่อย เมื่อกี้ไม่ค่อยคือ เป็นยังไงไม่รู้ อุ้ย จับไม่ค่อยถนัด เสร็จแล้วครับ เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็เหลือแต่ขึ้นหลังคานะครับ โฆษณานี่เข้าดีเหลือเกิน ขัดจังหวะจริงๆ โอเค ได้สักที มา เริ่มทำกันต่อครับ สวยหรือเปล่า ก็น่าจะพอดูได้นะ อันนี้เอาแบบ ซึบเซิร์ฟไปก่อนนะครับ เพราะว่า มาเล่นนะครับ ก็เลยแบบ สร้างแบบ ใช้ได้ใช้ได้ไปก่อนนะครับ ไม่ถึงกับดีนะครับ ก็ถ้าใครอยากอยากดูให้ทำบ้านแบบไหนนะครับ หรือว่า ชอบ แบบว่าสไตล์ stream เกมเอ้ย stream เกมอย่างนี้ก็ ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ บอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจัดให้นะครับ โอ้ตาลาย หินมันเป็นแบบเดียวกัน ค่อนข้างตั้งยาก เราจะมาสร้างกันดู เราต้องทำมาเป็นแบบแปลกประหลาดนิดนึง บ้านหลังนี้ ของเราเยี่ยมอ่ะ โอ้โหคิดดูดิ อย่างสวยอะครับน้องๆ กูด่ากูเนี่ยนะคุณดู จะมืดอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยัง สร้างบ้านไม่เสร็จเลย ค่อนข้าง ใช้ข้ามวันข้ามคืนเลยนะเนี่ย ถือว่าสุดยอดมาก นี่เขียวอะครับนอนๆ เฉียบ เยี่ยมเลย ค่อนข้างสวยนะเนี่ย ที่แรกคิดว่าจะไม่สวยครับ จะเสร็จทันเช้าไหมเนี่ย ลุ้นเอาแล้วกัน เข้ามาเข้ามาดูแล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ กดติดตามกันไว้เลยครับ ถ้าอยากดูคลิปอะไรต่อไปก็ฝากคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับ ถ้าผม ได้ทำ โฆษณาเข้าอยู่แล้ว ถ้าผมได้ทำให้ผมก็จะทำให้นะครับ ถ้าผมทำได้ผมก็จะทำให้ เพื่อคนที่ดูนะครับ เป็นความสุขของทุกๆคน แต่ไม่ใช่ความสุขของผม เฮ้ย ไม่ใช่นะครับ ก็ความสุขของผมเหมือนกันนะครับ โอ้โหมันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย เข้ามาดูแล้วฝากคอมเมนต์ด้วยครับ เข้ามาดูแล้วฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ อื้อหือเสียงผีร้อง ผีนี่ร้องโคตรน่ากลัว โคตรสยอง อ๋อติดผิด ไม่เป็นไรนะครับ โอเค ปิดจ็อบนะครับ จอดเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับผม เราก็ทำการ ได้ขึ้นหลังคานะครับ เสร็จแล้ว เอ้า นี่เดี๋ยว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  เราลืมอะไรไปหรือเปล่า เหมือนผมลืมอะไรเลย ผมตั้งอันนี้ผิดนะเนี่ย จริงๆแล้วอันนี้ผมตั้งเป็น อันหนึ่งนะ เออ ผมตั้งผิดไง ไม่เป็นไร แก้ใหม่ครับ แก้ใหม่ แก้ใหม่ เดี๋ยวแก้ใหม่คิดว่าจะเสร็จแล้วนะ โอ้โหแก้ใหม่ข้างๆ เหนื่อยเหลือเกิน ผมก็ยังว่าอยู่ ทำไมมันไม่เห็น ตัดกันเลย นี่แหละเศษของแท้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ มันก็สวยอยู่นะ แต่เราอยากเติมนะ แต่ที่มันต้องสวยกว่านี้ ป๊าบ โอ้โห ย่างสวยอะครับ แล้วก็ ไม่เป็นไร แล้วก็ติดแต่ โอเค โอเค ก็ได้สองชั้นสามชั้นนี้นะครับ เราก็อย่าลืมนะครับว่าเป็น กระจกนะครับ เอา กระจกไปไหนวะ กระจกกลมนี่ไม่ใช่กระจกเหลี่ยม <laughs> กระจกกลม ผมพูดออกมาได้ไงนี่กระจกกลมเนี่ย เราก็จะติดทำเป็นติดกระจกหมดเลยนะครับ โอ้ยโฆษณามันเข้าอะไรขนาดนี้ โอ้โห อุ้ย ทุบแตกครับ ปั๊ม ก็ได้ดูค่อนข้างสวยมาอีกแบบนึง วันนี้บ้านผมจะเสร็จไหมเนี่ย บ้านผมจะเสร็จไหมเนี่ย โอ้โห เข้าตลอด กลัวขายไม่ได้หรือไง นานไหม โอ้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  ค้างเฉย อะไรครับเนี่ย ตกใจ คือแม่งค้างเฉยอะไรครับเนี่ย ผมนี่งงเลยอะครับ ปรับ อุ้ยไม่ใช่ เริ่มต่อขึ้นไปอีก โอ้โห เอาจนสะ เอา เอาจนเช้า ยังไม่เสร็จเลยปันนี้ มันสุดยอดจริงๆ ทำข้ามคืนข้ามวันไปเลย สุดยอด เอาประตู ประตูก็เป็นประตู ประตูแบบเฟี้ยวๆแล้วกันนะ เฟี้ยวๆแล้วกัน อ่า โอเค ตอนนี้เราก็ได้ทำการ ทำบ้านละ เสร็จละ แต่เหลือนะครับ ไม่เสร็จจริงๆวันเนี้ย กลัวไม่ได้ขายอะของอะ เย็ดเคกันโคตรเฟี้ยวอะ อันนี้จะเป็นแบบ เป็นบ้านทดลองนะครับ วันนี้ผมไม่ค่อยมีเวลานะครับ เลยอาจจะไม่ได้สตรีมนานให้ เพื่อนๆหรือ ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ อ๋อ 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 อะไรครับเนี่ย ได้ดูนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ ผมจะพยายามนะครับ สตรีมให้เพื่อนๆได้ดูกัน ทุกๆวันนะครับ ให้ดูดูทุกทุกๆวันแล้วแบบ ไม่ได้หายไปไหนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สำหรับตัวนี้ก็ น่าจะประมาณนี้ก่อนแล้วกัน แล้วหลังที่สองเราค่อยมาว่ากันใหม่นะครับ ก็ติดไฟก่อนกัน โอเคติดไฟก็ดูสว่างขึ้นเยอะ ติดไฟหน่อยมันจะมืด โอเค อ่ะลง เข้าบ้านสักหน่อย ติดไฟ ติดกลาง นี่ป๊าบ ป๊าบ ป๊าบแล้วก็ป๊าบนะครับ อุ้ย ไม่น่าเลย นะ ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย เดี๋ยวมันจะไม่สว่างนะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับบ้านหลังนี้ก็ ค่อนข้างที่แบบว่า ไม่ค่อยสวยเลยพูดตรงๆแต่ก็ มันเวลาผมหมดแล้วไง ผมก็อาจจะได้ทำแค่นี้นะครับ ก็ฝาก สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำบ้านให้อีกให้ให้ดูอีกนะครับ ว่ามันจะสวยกว่าหลังเดิมแค่ไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้เวลาผมหมดแล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ